Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer.
เอาสิ่งที่นิวไม่ชอบอันดับแรกก็คือ ไม่ชอบมดคันไฟ เจอกันไม่ได้เลย อันนี้วิ่งหนีตลอด ส่วนสิ่งที่ไม่ชอบถัดมาก็คืออาจจะเป็นเสียงดัง เพราะผมชอบแกล้งทำเสียงดังใส่เขา แล้วก็บางครั้งก็เคยมีแบบจนร้องไห้ไปเลย ก็ ต้องขอโทษ ในหน้าที่นี้ด้วย สิ่งที่นิวไม่ชอบข้อต่อมาก็คือ เวลาผมทำอะไรแล้วแบบอาจจะช้าอาจจะ โอ้เอ้บ้างอะไรบ้างเขาก็จะชอบบ่นผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นครับสำหรับสิ่งที่นิวชอบก็คือ ชอบปลูกต้นไม้ ปลูกต้นกระบองเพชรแม้ว่ามันจะตายไปแล้วหลายต้นก็ เขาก็พยายามผมนับถือในความพยายามของเขาแล้วก็สิ่งที่ประทับใจในตัวนิวก็คือ นิวเขาเป็นคนดีแล้วก็รักครอบครัว รักพ่อแม่แล้วก็ชอบสวดมนต์ชอบ ทุกอย่างที่เป็นแบบ โอ้ perfect มากครับ ถ้าจะให้เปรียบความรักเป็นเพลงผมก็คงนึกไม่ออกแต่ว่าถามว่าอยากให้เพลงอะไรเขาอย่างงี้มากกว่าผมก็จะนึกถึงเพลงนี้ตลอดนะครับ ชื่อเพลงคนพิเศษของโบสุนิตาครับ นี่คือความรักที่ฉันให้แก่คนที่พิเศษ ไม่ได้วิเศษ แค่ให้เธออุ่นใจได้นานๆ ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปไหน
นี่คือความรักที่ฉันให้แค่คนที่พิเศษ ไม่ได้วิเศษ แค่ให้เธออุ่นใจได้นานๆฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปไหน นี่คือใจฉันที่ไม่เคยต้องการให้คนอื่น ให้ทุกวันคืน เท่าที่เธอพอใจ พิเศษยิ่งกว่าสิ่งไหน คือฉันได้มารักเธอ เธอจะเจอเรื่อง
ค่ะพี่ยุทธนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศร้อน แล้วก็ ไม่ชอบให้แบบว่าเร่งทำนู่นทำนี่ แล้วก็ไม่ชอบ ไม่ชอบ ตื่นเช้านะคะส่วนเรื่องที่ชอบก็จะชอบกิน อาหารที่แบบว่า บุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยดูจากหุ่นได้แล้วก็ชอบอากาศเย็นๆแต่ว่าไม่ชอบอากาศที่หนาวมากแล้วก็ ชอบเลี้ยงสัตว์นี่เป็นผู้ชายอบอุ่นมากเลยถ้าเกิดถามว่าชอบพี่ยุทธตรงไหนนะคะก็คือชอบที่พี่ยุทธเขาเป็นคนใจเย็นแล้วก็คิดอะไรเนี่ยคือหมายถึงว่าจะเป็นคนที่คิดอะไรที่ไม่ได้แบบว่าใช้ความคิดที่แบบรวดเร็วอ่ะเขาจะมีความรอบคอบซึ่งถ้าเกิดเทียบกับนิวนิวจะเป็นคนที่ ใจร้อนเนาะแล้วพอมีพี่ยุทธมาคานไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากคือชอบที่เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีอะค่ะแบบว่ามีเมตตาเป็นคนขี้สงสารซึ่งก็รู้สึกว่าอยู่ด้วยเนี่ยก็มีความสุขและที่สำคัญพี่ยุทธเป็นคนที่ ตามใจนิวนะแต่ว่าไม่ได้ตามใจทุกเรื่องซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนิวก็ชอบแบบนี้ด้วยนะคะเพราะว่าบางทีตามใจมากเกินไปมันก็ไม่โอเคค่ะถึงบอกว่าพี่ยุทธเป็นคนที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขค่ะ ถ้าเปรียบ ความรักของตัวเอง เหมือนกับเพลงอะไรอะนะคะก็คงจะ นึกเพลงไหนไม่ออกนอกจากเพลงรักของโป๊อัญชลีอะค่ะเพราะว่าเป็นเพลงแรกที่ร้องให้กับพี่ยุทธแล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้ มันกินความรู้สึกของคำว่ารักได้หมดอะค่ะก็ลองฟังดูนะคะ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร
ไม่รู้ว่าสิ่งไหนจะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร